สวัสดีค่ะนักเรียน เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้น มีอยู่ทุกสถานะนะคะ แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะเรียนกันใน อี พี นี้เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติทางธรณีภาคนะคะ ซึ่งภัยพิบัติทางธรณีภาคจะประกอบไปด้วยแผ่นดินไหวนะคะ ภูเขาไฟระเบิด สึนามิ แล้วก็แผ่นดินถล่ม ใน อี พี สี่สิบเอ็ด เนี่ยครูได้อธิบายแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งรายละเอียดอยู่ตรงนั้น ทีนี้วันนี้จะเป็นการเสริมจากตรงนั้นนะคะ และจะต่อด้วยสึนามินะคะ ส่วนแผ่นดินถล่มจะไปต่อใน อี พี หน้านะคะ ทีนี้ อันแรกก่อนนะคะ คือเรื่องของแผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหวนั้นมันเกิดจากอะไรนะคะ แผ่นดินไหวนั้นมันเกิดจากเมื่อ มีพลังงานจากความเครียดสะสมกันบริเวณรอยเลื่อนของเปลือกโลกนะคะ ก็จะเกิดการปรับสมดุลใหม่นะคะ แผ่นดินไหวที่รุนแรงเนี่ยนะคะ มักจะเกิดบริเวณเปลือกโลกที่เคลื่อนที่เข้าหากันค่ะนะคะ แผ่นดินไหวจะรุนแรงนะคะ ทีนี้ แผ่นดินไหวส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะเกิดอยู่บริเวณไหนล่ะนะคะ จะเกิดอยู่บริเวณที่ไหนนะคะ บริเวณวงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire เป็นส่วนใหญ่นะคะ อ่าทีนี้ แผ่นดินไหวเนี่ยนะครูบอกว่าเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนมีพลัง และบางทีอาจเกิดจากภูเขาไฟระเบิดอย่างรุนแรงก็ได้ค่ะ ทีนี้เลยมาดูว่าแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะ แนวของ เอ่อแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะ จุดบนจุดด้านบนเนี่ยเขาเรียกจุดเหนือแผ่นดินไหวนะคะ จุดเหนือแผ่นดินไหวนี้อาจจะ ไม่ค่อยจะมีความ จะได้รับความเสียหายค่อนข้างจะมากนะคะ แต่ว่าจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวจะไม่ได้อยู่บริเวณนี้นะคะ แต่จะอยู่อีกบริเวณหนึ่งค่ะ ทีนี้เรียนดูว่า จุดเหนือแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะ จะทำให้เกิดความเสียหายมันจะเกิดอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ส่วนศูนย์กลางนี่จะอยู่ใต้ผิวโลกนู่นค่ะนะคะ และเมื่อกี้ครูบอกว่าแผ่นดินไหวเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณแนววงแหวนแห่งไฟนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะนะคะออยู่แนวนี้นะคะ นักเรียนดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือนิวซีแลนด์นะคะ หรือด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์นะคะ ญี่ปุ่นนะคะ อเมริกาเหนือและอเมริกาใต้นะคะ บริเวณนี้เขาเรียกวงแหวนแห่งไฟค่ะ อาทีนี้เรียนดูว่าการวัดความรุนแรงของแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะเราจะวัดโดย วัดขนาดของพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมานะคะด้วยเครื่องวัดแผ่นดินไหวที่เขา เครื่องวัดแผ่นดินไหวที่เขาเรียกว่าไซสโมกราฟนะคะมันเป็นกราฟชนิดหนึ่งนะคะมาตรวัดแบบนี้เขาเรียกมาตรวัดริกเตอร์นะคะจะมีขนาดตั้งแต่หนึ่งไปถึงสิบนะคะแต่ถ้า แผ่นดินไหวมีขนาดหนึ่งถึงหกเนี่ยนะคะเราจะนิยมใช้มาตรวัดริกเตอร์วัดนะคะแต่ถ้ามากกว่าหกเราจะใช้มาตรวัดที่เรียกว่ามาตราโมเมนต์ค่ะในการวัดนะคะแต่ทีนี้ในการวัดความเข้มของแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะอาจจะใช้ความรู้สึกของมนุษย์นะคะด้วยคำบรรยายก็ได้นะคะ เราเรียกมาตรวัดนี้ว่ามาตรวัดเมอร์คิวรีค่ะอย่างเช่นถ้าอันดับเมอร์คิวรีอันดับสองเนี่ยนะคะ มันแปลว่าพอจะรู้สึกได้สำหรับผู้ที่อยู่ในที่สูงๆนะคะถ้าเทียบมาตรวัดริกเตอร์ก็ประมาณ สามจุดห้า เห็นไหมคะนี่คือมาตรวัดเมอร์คิวรีค่ะนะคะก็เป็นตัวแผ่นดินไหวนะคะทีนี้ แผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ยนะคะได้ดูแนวแผ่นดินไหวในประเทศไทย ที่เป็นสีน้ำตาลแก่เนี่ยแสดงว่าเป็นแนวแผ่นดินไหวที่รุนแรงนะคะแสดงว่ามีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างเยอะค่ะส่วนใหญ่จึงอยู่แถบ แถบเชียงใหม่เชียงรายน่านนะคะอุตรดิตถ์เห็นไหมคะด้านนี้แม่ฮ่องสอนนะคะตากค่ะนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนี้ปลอดจากการเกิดแผ่นดินไหวภาคใต้ตอนล่างปลอดจากการเกิดแผ่นดินไหวนะคะที่นี้มันดูว่าแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะประเทศไทยเรามีแผ่นดินไหวเมื่อไหร่เมื่อปีหกหก สิบสี่กุมภาพันธ์หกหกนะคะมีแผ่นดินไหวขนาด สองจุดสาม มาตรวัดริกเตอร์อยู่ที่อำเภอกระปงจังหวัดพังงา นะคะอยู่แถบนี้นะคะอ่าส่วนเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกห้านะคะประมาณตีสองนะคะแผ่นดินไหวไม่แรงประมาณ หนึ่งจุดแปด มาตรวัดริกเตอร์อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทีนี้เรียนดูว่า แผ่นดินไหวเนี่ยนะคะมันเกิดจากรอยเลื่อนของเปลือกโลกในประเทศไทยเราเนี่ยมีรอยเลื่อนเหล่านี้ผ่านที่ตรงไหนบ้างมีสิบสี่แห่งนะคะ มีรอยเลื่อนคลองมะลุยอันนี้พังงานะคะเถินลำปางพะเยาค่ะเมยนี่แถบตากนะคะจังหวัดตากนะคะแม่ทาค่ะแม่อิงนะคะระนองศรีสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์เนี่ยก็ก็คือแถบจังหวัดกาญจนบุรีนะคะด่านเจดีย์สามองค์กาญจนบุรีปัวจังหวัดน่านนะคะเพชรบูรณ์แม่จันจังหวัดเชียงรายแม่ลาวจังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อุตรดิตถ์ค่ะอันนี้เป็นรอยเลื่อน ของเปลือกโลกที่ผ่านประเทศไทยมีโอกาสจะเกิดแผ่นดินไหวนะคะทีนี้แผ่นดินไหวล่าสุดเลยเนี่ยนะคะเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะคะเมื่อวันที่สามมกราคมของปีนี้นะคะสอง ศูนย์สองสี่ แผ่นดินไหวนี่ขนาด เจ็ดจุดห้า มาตรวัดริกเตอร์นะคะ พื้นแผ่นดินเคลื่อนที่มากที่สุดคือบริเวณคาบสมุทรโนโตะด้านตะวันตก ของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ พื้นสมุทรยกตัวขึ้นจากฝั่งนะทำให้เกิดสึนามิสูงประมาณ แปดสิบ เซนนะคะ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย รายค่ะนะคะ อันนี้คือล่าสุดของการเกิดแผ่นดินไหวนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหวทำอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าถ้าแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะ ข้อปฏิบัติก็คือให้ไปมุดอยู่ใต้โต๊ะเก้าอี้นะคะ พิงผนังด้านในนะแล้วอยู่นิ่งๆนะคะ ถ้าไม่มีโต๊ะก็ให้ใช้แขนปิดหน้าปิดศีรษะนะคะหมอบตรงมุมห้องนะคะ อยู่ให้ห่างจากกระจกนะคะ หรือหน้าต่าง แล้วเลี่ยงบริเวณที่สิ่งของจะหล่นทับนะคะ และอย่าใช้ลิฟต์ค่ะนะคะอ่าอันนี้คือข้อปฏิบัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ภูเขาไฟระเบิดค่ะ ภูเขาไฟระเบิดเนี่ยนะคะ มันเกิดจากสาเหตุแรกคือการเคลื่อนที่ของแมกมา ตัวอย่างเช่น ภูเขาไฟกาลากาตัวในประเทศอินโดนีเซียนะคะ หรือเกิดจากจุดร้อนนอกรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลก อย่างเช่น จุดร้อนนะคะ ภูเขาไฟบริเวณจุดร้อนในหมู่เกาะฮาวายค่ะ อันนี้เป็น บริเวณที่จะเกิดแผ่นดินไหว สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ สองสาเหตุนะคะ อาจจะเป็นแมกมาก็ได้ หรือมันเป็นจุดร้อนในโลกก็ได้ค่ะ ทีนี้ภูเขาไฟที่ปะทุเนี่ย ถ้าแบ่งตามรูปร่างลักษณะที่จริงตรงนี้ครูอธิบายไปแล้วใน อี พี สี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าแบ่งตามลักษณะรูปร่างการเกิดเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งเป็นสามอย่าง อย่างแรกเรียกภูเขาไฟกรวยกรวดภูเขาไฟค่ะนะคะ กรวยกรวดภูเขาไฟเนี่ยลักษณะจะเป็นภูเขาไฟที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ อย่างเช่นภูเขาไฟ คาพูลินในรัฐนิวเม็กซิโกนะ ภูเขาไฟเมาอีในมณฑลฮาวายในสหรัฐอเมริกาทั้งคู่นะคะ อันนี้เป็นภูเขาไฟกรวยกรวดค่ะ ต่อไปกรวยกรวดสลับชั้น แสดงว่ามันมีการระเบิดของภูเขาไฟบ่อยขึ้นนะคะ เยอะขึ้นนะคะ คล้ายกับ กรวยกรวดนั่นแหละ แต่ฐานจะกว้างกว่านะคะ ตัวอย่างเช่นภูเขาไฟฟูจิค่ะ นะคะ ภูเขาไฟมายอนในฟิลิปปินส์นะคะ ภูเขาไฟวิซูเวียสในอิตาลี อันนี้เป็นภูเขาไฟกรวยกรวดสลับชั้นหน้าตาอย่างนี้ ประเดี๋ยวเวลาครูพูดถึงนะคะ เรียนจำหน้าตาเขาไว้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นภูเขาไฟรูปโล่ค่ะ ภูเขาไฟรูปโล่นี้นะคะ ฐานจะกว้างที่สุดนะคะ อย่างเช่นภูเขาไฟในฮาวายนะคะ ภูเขาไฟลากีในไอซ์แลนด์นะคะ การประทุของภูเขาไฟแบบนี้เนี่ยนะคะ ตรงปากปล่องภูเขาไฟจะมีแอ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าแคนดีรา ตัวอย่างเช่นภูกระโดงในจังหวัดบุรีรัมย์ หรือเทือกเขาภูเขาไฟกาลากาตัวก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นภูเขาไฟรูปโล่ทั้งคู่ค่ะ ทีนี้ถ้าแบ่งตามการปะทุนะคะ เราจะแบ่งภูเขาไฟเป็น สามอย่าง คือภูเขาไฟที่มีพลัง อย่างเช่นภูเขาไฟเอตนาในเกาะซิซิลีในประเทศอิตาลีนะคะ มันจะมียังมีควันลอยอยู่นะคะ ภูเขาไฟสงบตัวอย่างเช่นภูเขาไฟฟูจิค่ะ ภูเขาไฟดับสนิท อย่างเช่นภูเขาไฟในประเทศไทยนะ ภูกระโดง ภูพนมรุ้งในจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ดับสนิท นะคะอ่าที่นี้ต่อไปค่ะ ถ้าแบ่งตามลักษณะของความรุนแรงของการปะทุค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น สี่ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือการปะทุแบบพรีเนียนค่ะ การปะทุแบบนี้นี่ถือเป็นการปะทุที่รุนแรงมากที่สุดค่ะ มากที่สุดเป็นพรีเนียนนะคะ ลาวาจะพ่นออกมาเป็นผงขึ้นอยู่ ขึ้นสู่บรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดภูเขาไฟกรวยกรวดก็ได้ หรือกรวยกรวดสลับชั้นก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ การปะทุแบบวันเคเนียนค่ะ วันเคเนียนเนี่ยจะเป็นการปะทุที่รุนแรงในระยะสั้นไม่นานนะคะ แล้วมันจะเกิดลาวาระเบิดออกจากปากปล่อง ทำให้เกิดคล้ายกับลักษณะคล้ายๆกับหมอกควันนะคะ คล้ายดอกเห็ดนะคะ อันนี้จะทำให้เกิดภูเขาไฟประเภทกรวยกรวดภูเขาไฟค่ะ ต่อไปค่ะ การระเบิดการปะทุประเภทสตอมโบเลียนค่ะนะคะ การปะทุประเภทนี้เนี่ยนะคะจะมีลาวาและเศษหินทับถมอยู่ที่ปากปล่องนะคะ แต่มันจะเกิดช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ จะเกิดได้จะภูเขาที่จะเกิดอาจจะเป็นรูปภูเขาไฟแบบกรวยกรวดก็ได้ กรวยกรวดสลับชั้นก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นการปะทุแบบฮาวายเอียนนะคะ การปะทุแบบนี้เนี่ยเป็นการปะทุที่รุนแรงน้อยที่สุดค่ะ ลาวามันจะพ่นเอ่อจะพ่นออกมาคล้ายๆกับน้ำพุนะคะ คล้ายๆกับน้ำพุร้อนเนี่ยน้ำพุไหลออกมานะคะ เป็นลำธารออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟนะคะ มันจะเป็นภูเขาไฟรูปโล่ค่ะ ถ้ามันออกมานะคะ อ่า อันนี้คือภูเขาไฟนะคะ อ่า แหล่งที่เกิดภูเขาไฟส่วนใหญ่ก็เหมือนกันก็คือวงแหวนแห่งไฟค่ะนักเรียนนะคะ อ่า บริเวณที่เป็นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิก กับอเมริกาเหนือมุดกันนะแผ่นฟิลิปปินส์กับอินโดออสเตรเลียมุดกันนะคะ ทำให้เกิดรอยต่อนะคะ ทำให้แมกมาไหลขึ้นเหนือพื้นดิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเกิดภูเขาไฟได้บ่อยที่สุดค่ะนะคะ ก็คือแนววงแหวนแห่งไฟนะคะ เหมือนกับบริเวณแผ่นดินไหวนะคะ ต่อไปค่ะให้ดูว่าภูเขาไฟระเบิดที่ ล่าสุดนะคะ คือภูเขาไฟที่ระเบิดที่ประเทศกัวเตมาลาอเมริกากลาง ชื่อภูเขาไฟฟวยโกนะคะ อันนี้ปะทุเมื่อปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ มีผู้เสียชีวิตประมาณร้อยคนนะคะ และก็สูญหายประมาณสองร้อยคนนะคะ อันนี้คือความรุนแรงของภูเขาไฟล่าสุดนะคะ อ่า ทีนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของสึนามิค่ะ สึนามิเกิดจากอะไร สึนามินั้นเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล หรือใต้มหาสมุทรอย่างรุนแรงนะคะ หรือภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุอย่างรุนแรงใต้ทะเลใต้มหาสมุทรปะทุอย่างรุนแรง ก็ก่อให้เกิดสึนามิได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ แผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ใต้ทะเลนะคะ แล้วก็มีอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงในทะเล ก็เป็นเหตุให้เกิดสึนามิได้เหมือนกัน แต่สองอันหลังนี้โอกาสเกิดค่อนข้างจะน้อยนะคะ สองอันข้างบนนี่โอกาสเกิดค่อนข้างจะมากค่ะ นะคะ มากส่วนใหญ่จะเป็นสองอันข้างบนนะคะ ข้างล่างนี้โอกาสเกิดค่อนข้างจะน้อยนะคะ ทีนี้คำว่าสึนามิเนี่ยมันแปลว่าคลื่นท่าเรือนะคะ มันเป็นคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดใต้ทะเลหรือมหาสมุทรนะคะ มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้นะ ถ้าอยู่ทะเลเปิดเนี่ยคลื่นความสูงมันจะคลื่นจะมีความสูงน้อยนะ ความสูงจะน้อยนะคะ แต่ความยาวคลื่นจะมาก แต่ถ้ามันเคลื่อนสู่ชายฝั่งทะเลตื้น ความเร็วและความยาวคลื่นจะลด แต่ความสูงของคลื่นมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ อำนาจทำลายล้างสูงนะคะ จะเกิดบ่อยก็คือแถบประเทศญี่ปุ่นนะคะทีนี้บริเวณเสี่ยงภัยของการเกิดสึนามิเนี่ยนะคะ ก็คือแนววงแหวนแห่งไฟนั่นแหละ โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นค่ะ นะคะ ทีนี้สึนามิในประเทศไทยนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากแผ่นดินไหวถึง เก้าจุดสอง มาตราวัดริกเตอร์นะคะ แผ่นดินไหวนี้จะเกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย แผ่นดินไหวนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากแผ่นเปลือกโลกอินโดออสเตรเลียนะคะ ไปมุดกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียนะคะ มีคนตายอยู่ประมาณ สองแสน คนค่ะ ประเทศที่คนตายเยอะที่สุดในครั้งนี้นะคะ ก็คืออินโดนีเซียอันดับสองเป็นศรีลังกา อันดับสามอินเดีย อันดับสี่ไทย คนไทยนี่ตายอยู่ประมาณ ห้าพัน คนนะคะ อันนี้คือสึนามิที่มีผลกระทบต่อไทยค่อนข้างรุนแรงนะคะ แถบหาดป่าตองนะคะ หรือฝั่งด้านตะวันตกแถวภูเก็ตพังงานี่พังไปหมดเลยนะคะ แถบนั้น ต่อไปสึนามิในญี่ปุ่นนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนา สองห้าห้าสี่ อันนี้ก็ ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ญี่ปุ่นค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ อันนี้มันก็เกิดจากแผ่นดินไหวซึ่ง มีแผ่นดินไหวรุนแรงถึง แปดจุดเก้า มาตราวัดริกเตอร์นะคะ ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในการเกิดแผ่นดินไหวในญี่ปุ่น มีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ อันนี้ในญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้วิธีปฏิบัติตัวเมื่อเกิดสึนามินะคะ ก็บอกว่าเมื่อรู้สึกว่าแผ่นดินสั่นสะเทือน หรือเราจะสังเกตเห็นน้ำทะเลแห้งลงไปจนผิดปกติเนี่ยนะคะ แสดงว่า ช่องที่มันเกิดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกเนี่ยนะคะ น้ำมัน ไหลลงไปในนั้นนะคะ แผ่นน้ำ น้ำในทะเลก็เลยแห้งลงไปผิดปกตินะคะ ให้ย้ายไปยังพื้นที่สูงทันทีค่ะ นะคะ หรือถ้าเกิดเราอยู่ในเรือนะคะ ให้นำเรือนั้นลอยเข้าไปอยู่กลางทะเลนะคะ หรือนำเรือออกสู่ทะเลลึกค่ะ นะคะ อันนี้คือวิธีปฏิบัติตัวเมื่อเกิดสึนามิค่ะ ต่อไปคำถามของเรานะคะนำของเราถามว่าก็ได้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดแล้วก็สึนามิภูเขาไฟ ที่ปะทุรุนแรงที่สุดคือปะทุแบบสตอมโบเลียนไม่ใช่ใช่ไหมคะแต่เป็นพรีเนียนใช่ไหมที่ครูอธิบายเมื่อกี้ต่อไปพื้นที่ด้านตะวันออกของอเมริกาเหนือเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิมันต้องเป็นฝั่งตะวันตกค่ะต่อไปสึนามิรุนแรงส่งผลต่อไทยสองห้าสี่เจ็ดมีสาเหตุจากภูเขาไฟปะทุใต้น้ำใช่ไหมไม่ใช่นะคะมันเป็นแผ่นดินไหวไม่ใช่ภูเขาไฟนะคะต่อไปภูเขาไฟที่มีพลังกระจายทั่วโลกมีความหนาแน่นอยู่บริเวณแนวกันชนเปลือกโลกชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้อันนี้ผิดใช่ไหมคะต่อไปห้ามันต้องเป็นชายฝั่งตะวันตกนะคะข้อห้าบริเวณที่มีการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกและการปะทุของภูเขาไฟบนพื้นดินทำให้เกิดแผ่นดินไหวหากเกิดใต้ทะเลทำให้เกิดสึนามิเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกน่าจะเป็นข้อห้าค่ะ ต่อไปค่ะข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการเกิดสึนามิปะทุของภูเขาไฟใต้มหาสมุทรการเกิดแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรการทดลองทดลองระเบิดนิวเคลียร์ในมหาสมุทรการเกิดแผ่นดินถล่มใต้พื้นมหาสมุทรโดยฉับพลันการตกของดาวหางเหนือหรืออุกกาบาตขนาดใหญ่สู่พื้นมหาสมุทรที่ไม่ใช่สาเหตุน่าจะเป็นข้อสามค่ะข้อสามนะคะ ต่อไปค่ะการกระทำใดของมนุษย์เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดขุดเจาะเหมืองแร่ในระดับตื้นและระดับลึกใต้ผิวเปลือกโลกนะคะขุดเจาะอุโมงค์และขุดเจาะพลังงานเชื้อเพลิงทั้งบนบกในทะเลสร้างตึกสูงอาคารบ้านเรือนด้วยวัสดุน้ำหนักมากกดทับบนผิวโลกสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำขนาดใหญ่บริเวณรอยต่อของรอยเลื่อนเปลือกโลกการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้มหาสมุทรตัวกระทำที่เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดคือการข้อสี่ค่ะสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำขนาดใหญ่บริเวณรอยต่อของรอยเลื่อนเปลือกโลกค่ะ ต่อไปค่ะทำไมภูเขาไฟปะทุ บริเวณภูเขาไฟปะทุ ทั้งบนทวีปและเกาะจึงมีประชากรตั้งอยู่อย่างหนาแน่น คำตอบคือเป็นแหล่งดินดีค่ะ อย่างเช่นเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย เป็นแหล่งปลูกอ้อยสำคัญนะคะอ่าแถวฟิลิปปินส์ก็เป็นแหล่งปลูกอ้อยสำคัญเหมือนกัน และเป็นแหล่งแร่เพชรพลอยทับทิม คือพวกแร่ธรรมชาติเนี่ยนะคะ จะอยู่บริเวณหินบะซอนะคะ เพราะฉะนั้นคือดินดีนะคะ เพราะฉะนั้นดินที่มันสลายตัวมาจากหินบะซอลต์เนี่ยก็คือแหล่งดินดีอุดมสมบูรณ์นะคะอ่าต่อไปค่ะ บริเวณที่มักเกิดสึนามิได้แก่บริเวณใด มันก็ต้องเป็นมหาสมุทรอะไรคะ แปซิฟิกนะแต่ของประเทศไทยในปี สี่เจ็ด นั้นเป็นมหาสมุทรอินเดียนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเกิดมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ต่อไปค่ะสึนามิเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม สี่เจ็ด เกิดจากสาเหตุใด แผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรแอตแลนติก อันนี้ไม่เกี่ยวเลยไกลมาก การปะทุของภูเขาไฟใต้มหาสมุทรอินเดีย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ปะทุภูเขาไฟนะคะ แผ่นเปลือกโลกอินโดออสเตรเลียมุดลงใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย อันนี้น่าจะใช่อ่ะ แผ่นดินไหวในมหาสมุทรอินเดียบาทางตอนใต้ของเกาะชวาอินโดนีเซีย อันนี้ผิดเกาะนะคะ แผ่นดินถล่มใต้ทะเลทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ตรงนี้ สถานที่นั้นถูก แต่ว่าแผ่นดินถล่มอันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นแผ่นดินไหวนะคะ นั้นคำตอบที่เราจะเลือกได้คือข้อ สาม ค่ะนักเรียน ข้อนี้นะคะอ้าวสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ยุติเพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูด้วย สวัสดีนะคะ